ขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วนะ
ครับ
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีพี่หนึ่งตะการนะฮะหนึ่งอุบลคนตาทิพย์
สวัสดีครับ
มือนี้บุ๊กมหอดฟาร์มครับ
เอาขอคำแนะนำ
นะฮะ มีโอกาส มีโอกาสได้มานะ คัดไก่นะครับ ด้วยสายตาอันแหลมคม ตัวใดเนี่ยตัวของเจ้าที่ไปหามานะครับ
โอ้โห
นี่แมวมองระดับต้นๆของประเทศนะครับเนี่ยนะครับ
บ่ป่านนั้น
นะ
มันฟุกครับไก่เก่งเองไก่เก่งเอง
ตัวใดตัวใดตัวใดบอกเพชรพนมแม่นบ่
เพชรพนม
เพชรพนมนี่เจ้าคัดมา
ตัวแรกครับตัวแรก
โอ้ตัวแรกเลย
ตะวันฉายของสิงห์ดง
ตะวันฉายของสิงห์โดง
แดงอุกาบาต
โอ้หลายตัวตัวนี้
ทองพันช่าง
ครับ
ขุนแสนโอ้หลายตัวครับหกเจ็ดตัว
ผมหูแต่บอกเพชรพนม
โอ้
ปาด ขุนแสนตัวใดอีกตัวใดอีก
หก ขุนแสนของเพชรบันดอนเลย
ครับ
ทองพันช่างเพชรบันดอนซื้อมาจากซีเกต
ครับ อืม
แพ้เสียโป้งและเสียโป้งไปชนะเอ้ยไปเสมอ
ส่วนมากเจ้าคัดไก่พม่าบ่ครับ
แม่นแม่น
คัดไก่พม่า พม่าตีไทยหรือมาตีมาได้เบิด
ได้เบิดครับ
แต่ว่าก้อยบ่ได้คัด
ไม่มีคนซื้อ
ผมจะให้เจ้าหาให้อยู่
ผ่านตาผมสามตัวดิ
ก้อยบ่
ชนะล้านแล้วก็ห้าล้านดิ
อืม
แต่มันบ่มีใครซื้อไง
โอ
ผม้คัดไม่เป็นไม่เก่ง ต้องอาศัยคนอื่นแหละคั่ดเอาให้
นี ตัวอะไร ส่งคลิปมาให้ผมดูแต่ละตัวนะ ผมไม่กล้าลงกลุ่มเลยผมกลัว เอฟ ซี แย่งซื้อผมกลัวเลย
ไก่มันเก่งอยู่แล้วตัวแพงนะครับ <laughs> มันเก่งของมันเองอยู่แล้ว
ก็ราคาเริ่มต้นก็ประมาณสามหมื่น ของพี่หนึ่งแม่นบ่พี่
แม่นครับ
นะกันต่ำก็หันมันกะสิเป็น
ถ้า
มันกะสิเป็นไก่ตีต่ำเนาะก็บ่ได้ว่ามันบ่เก่งดอกมันกะสิเก่งในระดับ
เนาะ เนาะ ตีตีเงินหมื่นได้ตีเท่ากับค่าค่าตัวได้นะ
ระดับคือคันสิตีอ่าเงินหมื่น ราคาหมื่นห้าสองหมื่น
แม่นแม่น
กะสิ ก็บ่ได้ว่าสิตีเป็นล้านได้เป็นแสนได้แต่ว่าก็มีโอกาสที่กัน แต่ว่าก็น้อย
หนึ่งเปอร์เซ็นต์มั้ง
หนึ่งเปอร์เซ็นต์โอ้ยยื้ยราคาใดราคาใดตีตีแสนตีล้านขึ้นราคาราคาใดเอาประมาณใด
อีหลีเด้ แม่น ถ้าไก่หนุ่มเนี่ยห้าหมื่นขึ้นเลย
เอาเป็นเกียรติราคาไก่นุ่มนี่ห้าหมื่นขึ้น
มันแล้วแล้วแต่เด้มันไม่เหมือนเมื่อก่อนเด้คนแก่ทุกวันนี้ก็เล่น
ครับ
เฟซบุ๊ก เด้
โอ้คนแก่กันเลยเฟซบุ๊ก
แม่นบ่ล่ะสามไฟห้าไฟตะกี้นี่ซื้อพันห้าทุกวันนี้บอเลยแล้วเตะนอนแล้วก็ขายหมื่นละพ่อใหญ่
เออเออเออ ครับ โอ้พ่อใหญ่
แม่น
โอ
มั้นโอ้ยากเนาะมันเป็นธุรกิจไปแล้วนะทุกวันนี้
ครับ ครับผม นะ ก็มีโอกาสจะได้อุดหนุนพี่ชายนะฮะก็ ดูดูไว้อยู่ตัวหนึ่งนะครับ นะ ใครที่ตามผมนี่ตามเข้าไปดูในกลุ่ม ลิงก์อยู่หน้า TikTok นะครับลิงก์อยู่หน้า TikTok เข้าไปในกลุ่มแล้วอาจจะเห็นคลิปเนี่ยผมอาจจะผมอาจจะลงกลุ่มนะครับผมไม่รู้ว่าพี่เขาจะให้ลงไหมนะฮะ
เอาเลย <laughs> เดี๋ยวให้พี่ชานตีร้านลองดูเนาะสักตัวเนาะเดี๋ยวคันมาลองดู
แต่ตัวนี้เนี่ย ผมอยากนั่นจริงๆจริงๆเวลาเราตีไก่จริงๆนะมันไม่ควรที่จะลงกลุ่มให้คนอื่นเขาเห็นหรอกนะครับแต่บางทีเนี่ยไก่ถ้าเราจะลงจริงๆเพื่อโปรโมทหรืออะไรเนี่ยเราต้องลงก่อนที่ตีตีเสร็จแล้วจบอัลบั้มแล้วเราค่อยเอามาบอกเขาว่า
แม่น
นะเราตีอย่างนี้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 ค่อยว่ากันไปแต่ไอ้คน
ทุกวันนี้มันต้องซุ่มกิน
อ่าซุ่มกินซุ่มกินไอ้คนที่ตามจริงๆเนี่ยนะคนที่ตามจริงๆเนี่ยรู้ว่าไก่ตัวนี้ตียังไงเพราะว่าตามไลฟ์สดตลอดอะไรตลอดแต่ถ้าเราอัดบันทึกวิดีโอไว้เนี่ยมันจะเป็นทางในการที่จะจับทางสำหรับคู่ต่อสู้พอเราติดมัดจำได้แม่นบ่พี่ถ้าติดมัดจำได้สองแสนสองอะเพื่อสิไปตีล้าน
แมนแมน คัดก่อนนะ
แม่นบ่ล่ะ
คัดก่อน
เป็นยัง
บอกหยุดกล่องก่อน
เป็นยังล่ะ
หยุดกล่องก่อนเดี๋ยวบอก